สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้จองผ่าน Agoda หรือว่าผ่านแอปนะคะ ไม่ได้จองไว้ล่วงหน้าก็คือ walk in อย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าห้องที่เรา walk in เนี่ย ในราคา 800 บาทเนี่ย มีอะไรให้บ้างนะคะอันนี้วันนี้ก็คือเราเนี่ยเลือกเป็นแบบเตียงคู่นะ จริงๆอ่ะมาเที่ยวคนเดียว แต่บังเอิญเจอพี่อันดาเนี่ยบนรถสองแถวนะคะ แล้วก็ได้คุยกันพี่อันดาเขาก็มาเที่ยวคนเดียวเหมือนกัน ทีนี้เราก็เลยคุยกัน แล้วก็ชวนกันนะคะ ว่าเออเนี่ยเรามาแชร์ค่าห้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พากันเดินหา ห้องพักนะคะ ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปที่ พัทยาใต้นะคะ แต่พอทีนี้ก็คุยกันกับพี่อันดาว่าเออเนี่ยเราเที่ยวพัทยากลางกันก่อนไหม แล้วก็ค่อยไปทีนี้ก็นั่นแหละก็คือตกลงก็มาเดินหาห้องพักกันในซอย 3นะคะ พัทยากลางซอย 3 ก็นี่ค่ะ ห้องราคา 800 บาทก็จะมีเราเลือกเป็นแบบเตียงคู่นะคะ ก็หาร 2 ก็ตกคนละ 400 นอน 1 คืนนะคะที่นี่นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง แต่ที่นี่ก็คือเขาไม่ให้อะไรพี่อันดาไม่ให้ดูดบุหรี่ไม่ให้ดูดบุหรี่ แล้วก็ไม่มีตู้เย็นให้นะคะ มีเตียงให้ไม่มีตู้เย็นให้ ส่วนน้ำเขาให้เราไปเติมได้ข้างล่างใช่ไหมมี refill ให้เติมได้ใช่ มีหน้าต่างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างมือค่ะ อ่างล้างมือมีชักโครกนะคะ ก็มีกระจกให้อย่างนี้ค่ะ นะคะ ก็จะมีฝักบัวค่ะ มีที่อาบน้ำ มีฝักบัวอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ภายในห้องสะอาดสะอ้านนะคะ ราคา 800 บาท เราไม่ได้เน้นหรูนะคะ ก็คือแค่ต้องการแบบ ก็มีผ้าเช็ดตัวให้ แค่แบบต้องการนอนเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่นี่ประตูเขาจะเป็นแบบผลักเข้ามาเลย พอเราแตะคีย์การ์ดข้างหน้าปุ๊บเนาะ ประตูเขาก็จะแบบ ผลักเข้ามาได้เลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบเป็นลูกบิดนะคะ แต่ที่นี่คือจะไม่ให้สูบบุหรี่นะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องแอร์แล้วก็พัดลมแล้วแต่เราจะเปิด แอร์ก็ได้พัดลมก็ได้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีตู้เซฟให้นะคะ มีตู้เซฟเผื่อใครพกเงินแสนเงินล้านมาเที่ยวก็ ใส่เข้าไป เตียงนอนผ้าปูที่นอนก็โอเค สะอาดสะอ้านกลิ่นห้องก็โอเคค่ะ ก็มีทีวีอ่ะ ลืมมีทีวีให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีทีวี หมดแล้วเนาะ มีแค่นี้ตู้เสื้อผ้าไม่มีไอ้ตรงนี้คืออะไรพี่ มันเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ตรงนี้คือจะเป็นชั้นนะคะ ก็คือเนี่ย เปิดลงมาอย่างเงี้ยเราสามารถวางของได้นะคะ เป็นชั้นวางของ พับเก็บได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเราก็พับเก็บได้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ลืมชื่อโรงแรมโรงแรมโรงแรมแล้ว อ๋อนี่นะคะ ชื่อโรงแรม โอเค ไม่โฟกัส
อันนี้ว่าอะไรนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะคะด้านนอกหน้าต่างนะคะ
แล้วที่เสียบเข้าไปเลยอ่ะ
พื้นที่ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ข้างนอกนะคะ นอกวิวหน้าต่างนะ ให้ดู อาจจะไม่สวยงามหรูหราหมาเห่านะคะ นี่เปิดยังไง ผลักไปเลยใช่ปะ โอ้ my god โอ้ยโอ้ยเสียว <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวิวข้างนอกนะคะ เราสามารถเดินจากโรงแรมไปที่หาดประมาณ ถึง 30 นาทีปะไม่ถึงเนาะ
ประมาณโลครึ่ง
ประมาณ 1 กิโลครึ่งนะคะถามว่าจะเดินลงไปอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าใครสะดวกกระโดดลงหน้าต่างก็ได้ <laughs> จะพังของเขาไหมเนี่ย
เอาหัวมันก็ประมาณไม่ถูก มันไม่มีอันนี้
วันนี้เราเลือกเตียงกันนะคะ เราว่าใครจะนอนตรงไหน ฉันเอาตรงนู้น
ไม่มีอันนี้ให้เนาะที่มันเสียบไอ้นี่ไปเลยอะ
อันไหน วิตรงเนี้ยมันถ่ายรูปสวยมากเลยนะพี่ ทำอะไรคะ
กำลังจะเปลี่ยนชุดค่ะ
คุณพี่กำลังจะเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะ อันนี้เราเพิ่งมาเจอกันจริงๆนะคะ เจอบนรถสองแถวตอนที่นั่งมาด้วยกัน นี่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แล้วก็ไม่ได้นัดหมายนะคะ แต่ดูเหมือนสนิทกันมากใช่ไหม เพราะว่าพี่เขาก็จะเป็นสไตล์เดียวเหมือนเราเลย ก็คือแบบชอบเที่ยว พี่เขาก็มาคนเดียวเหมือนกันนะคะ สัมภาระของอีฉันนะคะ ไม่รู้ว่าจะมากี่วันก็เลยเตรียมเสื้อผ้ามาเผื่อไว้นะคะ ไม่รู้จะมา1วัน2วัน3วัน4วันก็เตรียมมาเผื่อ อ๋อชิลมากเลยนะคะ กินเสร็จก็ดีนิ้ว <laughs> เนี่ย
เหมือนอยู่บ้านเลย
นึกถึงคนทำว่า นี่อย่าเอานิสัยที่บ้านมาใช้ <laughs> กินเสร็จดีกินเสร็จแล้วดีดนิ้วโอ้ my god นี่คือวิธีชาร์จแบตที่ถูกต้องนะคะ ฉันเข้าใจผิดมาตลอดว่าตอน <laughs> เดี๋ยวจะได้ อันนี้คือ เอาไปชาร์จมันไม่มีที่วางไง พี่อันดาเขาก็เลยไปวางเนี่ย วางไว้บนนั้นเลย โอ้ใครโทรมาผู้ชายโทรมาอุ้ยตายแล้ว
ผู้ชายโทรมา
อ้าวมา
เอา มาจริง ครับ
โอ้โห เหม็นความรักว่ะผู้ชายโทรมานุ่น พี่อันดา
<laughs>
เขาพี่อันดาวันนี้วันอะไรนะ
แค่นี้นะ
พี่อันดา พี่อันดา วันนี้พี่มาพัทยาทำไม วันครบรอบพี่ไม่ใช่เหรอ
พี่อากาศจะมากับมันแต่มันติดงาน
วันครบรอบแต่งงานใช่ไหม วันครบรอบแต่งงานเลย
ไม่ได้แต่งหรอกครบรอบอยู่ด้วยกันมา
<laughs> วันครบรอบอยู่ด้วยกันมากี่ปี วันครบรอบแต่แฟนพี่ทำงานใช่ไหมแล้ว
1 ปี
เออ
แต่ฉันมาเดทกับเธอแทน
อ้าตายแล้วเนี่ย โอ้ฉันพูดไม่ออกแล้วเนี่ย ฉันจะจบคลิปแล้วขอจบคลิปการรีวิวห้องแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
รีวิวห้องหรือรีวิวคน รีวิวคน
บ๊ายบาย